สวัสดีครับห้อยขวัญ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเช้านี้มาอยู่ที่คลองห้อยขวัญแล้วครับ ตรงกับวันที่ 18 มิถุนายน 68 นะครับ ช่วง9 โมงกว่าๆนะครับ ห้อยขวัญครับ
ครับ
ฝากเบอร์โทรสถานที่ตั้งฟาร์มมาหน่อยครับ
สถานที่ตั้งกะอยู่บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 093-443-2267 ครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน
มีมาฝาก FC จักโตครับมื้อนี้
มื้อนี้มีอยู่4รายการครับ ควายงามพันธุกรรมดีเบิ้งให้จบครับวันนี้ครับ
ตัวแรกนี่ ตอนแรกยุคอกยังธรรมดานะพอออกมาปาดว่ะอลังการมาก นะครับ โอเคครับห้อยขวัญตัวแรกละเอียดมาเลยครับ
ตัวแรกนี่เป็นควาย สายอุทัยครับ ส้นสูงอยู่ที่153ครับอันนี้คือส้นสูงจริงครับ สถานะตอนนี้ ท้องว่างพร้อมผสมครับตรวจท้องอัลตราซาวด์มือเศร้า
เอาดีๆด้วยครับ
ระบบสืบพันธุ์ดีทุกอย่างครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเป็นสัตว์
บ่มีปัญหาหยังครับ
หมอเพิ่นมาเช็คให้มื้อเช้าแล้วก็มีคลิ
ดู ไข่สวยวะ
ปมื้อนี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้นะผมสิบ่ลืม
เดี๋ยว
ครับ
มื้อเช้านี่คุณหมอเพิ่นมาตรวจผมก็อยู่นี่แหละครับเป็นอย่างจังตรวจ
นี่เป็นเม็ดน้อยๆครับ
เพราะว่าเฮาทายมาหลายเฮาสิฮู้ว่าคำถามของ FC
นั่งไข่เนาะ ไม่มีปัญหาด้านซ้าย ข้างขวาแล้วครับ
ควายแยกลูกหรือควายพร้อมผสมน่ะอย่างเดียวเลยครับคือระบบสืบพันธุ์ดีบ่
ขอดูด้านขวาก่อน
ครับ
เพราะนั้นเฮาเลยฮู้ว่าคำถาม FC สิมีจังซี่อยู่แล้ว
อันนี้เป็นด้านขวาครับครับ
ห้อยขวัญเลยตรวจถ่าเลย
ไม่มีปัญหาเหมือนกันครับ
ตรวจระบบสืบพันธุ์ให้เลย
ไม่มีซีดเนาะ
มันต้องตรวจ
ไม่มี
มันต้องตรวจครับ
ครับเพื่อความชัดเจน
เขาก็รับประกันระบบสืบพันธุ์ให้
นะครับ ครับ
ที่เหลือก็อยู่ที่เจ้าของผู้ที่ซื้อไปแล้วครับ
ครับ
จับสัตว์ผสมเอาเลยครับ ใหญ่มาก ได้ลูกจักโตห้อยขวัญเนี่ย
มีลูกมาแล้ว2 ตัวครับ
บรรทัดหลังดีมากเป็นควายที่บรรทัดหลังเนี่ยตรงเป๊ะเลย
ครับ
ลำตัวเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้ต้องย่องยังน้อยว่าโตดีมากๆสูง153ขอฟังราคาก่อนห้อยขวัญแบ่งเท่าไหร่ครับ
ยาว ราคาเปิดไว้ 87,000 บาทครับ
ราคาดี
ต่อได้อีกครับ
ถามเลยครับถาทองนี่ผู้ใดสิเปิดตั้มก็150,000ควายแม่153อ่ะ
<laughs>
ใหญ่มากแล้วเพิ่นเป็นควายงามเลยบ่ได้ใหญ่อย่างเดียวละงาม
เอาไปเฮ็ดเอาครับ
ไปเฮ็ดเอาครับ
ครับ
มีช่องว่างให้หลายแล้ว เอาให้ท็อปเดินเลย สวยงามนะครับสวยมาก เลยครับโอ้ย วันยักษ์ วันสร้าง ควายยักษ์บวกควายงามครับโอ้โห บ่ได้งามอย่างเดียวนะครับเป็นควายใหญ่ยักษ์พร้อมยักษ์บวกงามครับเบื้องหน้าตาเพิ่น เบื้องเอาตามวิดีโอนี้นะครับชัดเจนอัตลักษณ์ชัดเจน หนาหนาอ่างอ่าง
เพิ่นเป็นควายที่ smooth ครับลำโต ลำคิงเพิ่น smooth
ต้องใส่คำว่า smooth งาม
ครับ
บ่ได้สูงแต่โตนะครับ
ครับ
บ่ได้สูงแต่อาจว่าขาความสูงนะครับโตก็สูงขาก็สูงแล้วลำตัวดีไอ้ท็อปโชว์หลังขางนะ เนี่ยครับเบื้องข้างขางเนี่ยมันสิชัดเจนมากว่าควาย มัน smooth จังได
ครับ smooth เกิ้งผู้เฒ่าที่ว่ามันเกิ้ง
เกิง เนาะ ก็คือลงตัวนะครับใหญ่
ครับลงตัว
ลึก หนา
นี่ครับ
เบื้องท้ายเพิ่น
สมส่วนครับ
เนื้อท้ายเยอะนะครับเนื้อท้ายหลายจับลึกนี่
นี่ครับ ยืนงามเป็นควายที่ยืนงาม
153บ่น้อยนะครับ
ครับ
ไม่เล็กนะครับควายใหญ่นะครับ153นะครับ แล้วก็ราคาที่เขาเปิดคือ 87,000 นี่ยังเว้นช่องว่างไว้สำหรับผู้ที่แบบหนักพัฒนา
ครับ
ทองปุ๊บจังใดก็มีล่ะ
มีครับมี
นะเว่าก็กล้าเว้าแหละตากล้องกล้าเว้าว่าหันทองปุ๊บจังใดก็มีกำไร
ครับเพื่อ
แต่ตอนนี้มันก็สมแล้วมันโตใหญ่
ครับ เพื่อซื้อไปอาจจะมีกำไรเลยก็ได้ครับ
มีคน ถามมีคนแต่งกำไรให้ ขายนะครับแต่ผู้ใดแบบว่า คิดว่าซื้อมาขายไปตัวนี้มีกำไรคือกัน
ครับ
นักเลี้ยงนะพนะยิ่งมีกำไรครับ เดี๋ยวคลิปผมลงให้นะครับชัดเจนนะครับหมดลูกครบทุกอย่างแล้วก็ไข่กับหมอว่าประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ เอาไปสังเกตเอา
หรือผู้ใดมีควายบอพันธุ์ยิ่งดีมาก
จับ ครับปล่อยใส่กันเลย
ปล่อยใส่กันเลย
ครับผม
สวยงามครับบ่ชัดเจนเดี๋ยวทักมาภาพนิ่งไทยเก็บไปเลยเบิดแล้วครับบ่แต่งบ่ขยายนะครับงามแน่นอนใหญ่โอ้ยบางคนมิดเลย
<laughs> ท่วมหัวครับ
ฮ้อนแล้วที่ผู้จับนี่เหลียวว่างหนาแล้ววะยังมึงยืนได้ห่ม <laughs> ยังได้สิเข่าห่ม โอเคครับตัวต่อไปเลย ทำให้ขวัญในท็อปตัวที่สอง
ตัวที่สองครับ
หล่อมาก
<laughs> หนุ่มรอครับอนาคตไกล
ละเอียดมาเลยครับ
รายละเอียดตัวนี้ เป็นลูกของดาวสยามครับ เกิดจากแม่สูง150ครับอายุตอนนี้13สิเขา14 เดือน
โอ้ควายปีหนึ่งทุกมือนี่นะ
ครับ
มาขนาดนี้เราบ่ครับผมไทยมาเนาะเขาไทยน้ำกันเนาะห้อยขวัญว่า3 ปีเขาจะรู้ว่า ตะเกีย กับตอนนี้คนละเรื่องเลยควายปีหนึ่ง
ครับ ส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่137ครับตอนนี้
รอมาก เรื่องกระดูกโครงสร้าง
ครับ
มาเต็มกล้ามเนื้อคือว่าล่ะครับรออายุนิดนึงนะครับ
เป็นควายที่แข้งขาขายาว
เหนียว
ขาหลังเหยียดตรง ครับ ก็อาจจะเป็นควายใหญ่อีกตัวหนึ่ง
หยัก
นะครับ
บอกงาม
ครับเพราะว่าตัวนี้ได้เอาออกมาจาก พี่ไซเพิ่น แบ่งมาให้ครับจากฟาร์ม
บอกซื้อฟาร์มได้ไหมครับ
บอกได้ครับบอกได้
ฟาร์มใดครับ
แบ่งมาจากเสียโซ่เปี่ยมชัยฟาร์มครับ
เตรียมใช้ฟาร์ม อันนี้สำหรับ FC เลยนะครับผู้ที่จังใดก็สิโทรมาหาตากล้องคือเก่าวาน
ครับ
ได้มาจากไสอันเดียวกันเลยครับพวกถามตากล้องเราถาม
ครับผม
เจ้าของควาย คำตอบเดียวกันเตรียมใจฟาร์มเขาของเสียโซ่เพราะนั้นเราเสียถือเลยครับด้วยชื่อเสียงเพิ่นเนาะเขาก็ต้องบอกเพิ่นเฮ็ดควายมาได้ดีขนาดแล้วก็พันธุกรรมชัดเจน
ครับ ครับ ครับ
แบงค์เท่าไหร่ครับไอ้ขวัญ
เปิดไว้อยู่ 49,000 บาทครับ
ราคาเกษตรกร
ครับ
อนาคตควายยักษ์ควายงามอีกหนึ่งตัวครับ
เบื้องหน้าเขาเพิ่น
ควายน้อยอยู่นะครับเพิ่นกัน เป็นอยากโชว์ตะข่างกัน <laughs> เอาหน้าเขามาโชว์ครับ
หน้าเขาล่อครับตัวนี้ล่อเขาเปิดดีกับบานใหญ่ เนี่ยครับ นี่ครับ
เขาทรงเสีย
ครับ
โค้นเขาใหญ่กระบาลเปิดกว้าง
ครับ
เป็นอย่างคือไปอยากให้เห็นหน้าปานใดคืออยากโชว์ตะสักข่างนี่เพิ่นก็ได้
<laughs>
อายตากว้างว่าซ้ำนั่นหลายครับนี่
นี่ครับ นี่ครับหน้าเขาเพิ่นเนี่ย
เพิ่นเป็นควายน้อยอยู่นิสัยกับควายน้อยเนาะครับควาย 12 เดือน13
ครับผม
เดือนเอง
พึ่งแทงเขาแทงสะพาย
แม่ใหญ่พอยักษ์
ครับ
ลูกบ่ใหญ่สิไปใส่ครับณตอนนี้ควาย12 13 เดือนสูงเท่าใดก่อน
137ครับนี่ครับ
ถือว่าในเกณฑ์ที่ดีมาก
ครับผมเบื้องหน้าเขาเพิ่น
ผม
ครับ รอครับรอ
รอ49,000บ่ต้องขึ้นอย่างไรครับตามวิดีโอนี้มาเอารถ
ครับผม ครับผม
ที่เหลืออยู่ที่ผู้เลี้ยง อยู่ที่ผู้เอาไปต่อนะครับสีเลี้ยงเพิ่นไปในแนวทางใดน้ำเลี้ยงดีขนาดไหน อยู่มังหันละบัดนี้
ครับ
อยู่ที่ผู้เลี้ยงต่อไปตอนนี้คือว่า1พันธุกรรมเพิ่นมาดี
ครับ
ที่ไปที่มาเราก็ดีนะครับเขามีหน้าที่ส่งต่อสิ่งดีให้เพิ่นก็
ครับ
มาเอาครับตัวนี้เด็ดแน่นอน
เนี่ยครับนี่ครับหน้าเขาเพิ่น รอ
รอ
ครับเป็นตาปั้นตัวนึงได้ล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นบอกเลยว่าควายตัวนี้ควายน้อยตัวนี้เก่ง เก่ง เป็นตาเลี้ยงเป็นตาปั้นครับ
นี่ครับไข่ทอกันนะครับ เพียงกันเดะเลย
ไข่งามครับ
ไข่ทอกันเพียงกันเดะเลยครับ
ครับ
อยากลงน้ำบ่เอาลงน้ำมาครับ
ฮ้อนครับ
ตัวต่อไปเลย ครับไม่ควรตัวที่3
ตัวที่3ครับ
โอ้โห นึกว่าจับผิดโตเป็นตัวที่2บักผูเขา
<laughs>
ละเอียดมาครับ
ตัวนี้เป็นลูกของสร้างอุดรครับ อายุ14 เดือน สูงอยู่ที่137ครับ
ทอกันเลยสูง
ครับเกิดจากแม่สูง147
อายุกับไล่เลียกัน
ครับ ตัวเมียนี่ครับว่าเป็นตัวผู้เด้นี่
เบิ่ง ตัวเมียนะครับโค้งสร้าง
ครับ
ตัวผู้เลย
ครับ
แต่หน้าน่ะสวยหน้างามตัวเมียหน้าทางดังคมหัวท้อง
เป็นควายกระดูกใหญ่ กระดูกใหญ่คือควายผู้ครับแล้วก็เนื้อหนังหลาย
รวมๆ
คิงหลวม นะครับสังเกตเบื้องเอิกเผาเพิ่น
ครับ ดีทุกตัวอีหลีต้องยอมรับมือนี้ต้องให้เครดิตเลยครับ ควายดีมาก
ตัวนี้คิงหลวม ผู้เฒ่าว่าคิงหลวมนี่มันสิใหญ่ การพัฒนามันสิออกมาหลาย
สำหรับมือใหม่ก็ ต้องเสียผู้เฒ่าไว้ก่อนเพราะเขาท่านได้มีประสบการณ์เนาะ
ครับ
หลวมจังใดก็หลวมจังใดก็ใหญ่ล่ะอยู่ที่น้ำเลี้ยงผู้เอาไปเลี้ยงต่อไปจะให้หยังเพิ่นกินอยู่ที่น้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงก็คืออาหารคือหญ้าคือเฟียงกินเป็นเวลา
ครับ แม่น ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับน้ำเลี้ยงเขาพร้อมนะครับ
โอ้เดี๋ยวคอยฟังราคานะครับใจเย็นคุยงามให้เบิ่งคุยก่อน
นี่ครับ ท้ายเพิ่นจะเป็นสี่เหลี่ยมท้ายสี่เหลี่ยมหางลายๆ
กว้างบนความหมายคือข้างบนกับกว้าง
ครับ
ข้างล่างกับกว้าง
มันทอกัน มันทอกันลงมา
พอกัน มันหนา
ครับ
มันบ่เป็นดากสร้างนะครับ หูแหมหูขุกตัวเลยควาย ผู้ใดอยากยกกับตัวผู้เขามีราคาพิเศษนะตัวผู้เขา 49
มีครับมีครับ มีครับต่อใส่กันก็ได้
ไอ้ท็อปเดินหน้ามาเขามาฟังราคา ที่ผมพยายามทายให้มันจักนาที2นาทีนะคือ FC สำหรับผู้ที่บ่ได้สะดวกมาทางไกลให้เพิ่นได้มีเวลาเบิ่งโดนๆให้มันจบในวิดีโอหรือภาพนิ่งได้เลยครับ
ครับ เนี่ยครับ สวยครับเป็นควายที่สวยตัวหนึ่งแล้วก็เชื่องตัวนี้เชื่องมาก เชื่องมากหัวเบา
ถึงเพิ่นสิฮู้ผู้ใหญ่นะครับ ถึงเพิ่นสิผู้ใหญ่แต่หน้าเพิ่นสวยอยู่นะครับหน้าสวยตาสวย
นะครับ หน้าทางดังคมดี
เอิงมะพร้าวเนี่ย หลวมหลวม หนังไหมยังเหลืออีกหลาย
ครับ
เอาไปเลี้ยงเอาครับ แบงค์เท่าไหร่ครับให้ขวัญ
37,000 บาทครับ
37,000กับ 49,000 80,000เอารถมาใส่เอา
<laughs>
ผู้แม่คุยงามครูครับ
ครับ
ผู้ซื้อเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงผู้เอาไปต่อพี่ขึ้นเหลี่ยมขึ้นเป็นโตไม้ราคาไม้ครับกล้วยพันธุกรรมเพิ่นดีอยู่ เว้ากับเว้านะดูกใหญ่ก็บักผู
ครับ
<laughs> เดี๋ยวว่า
สูสีกันครับ
<coughs> สูสีกัน
แต่ว่ามันสิได้คนละอย่าง
ได้คนละอย่าง
ครับ นี่ครับ
บักผูกับบักผูแต่ว่าอายุทอกัน กล้วยแม่ซุมือพัฒนาบ่แพ้กล้วยผูน้อยกว่า
ครับแข้งขา
ถือ ว่าแม่เพิ่นส่งลูกได้ดีมากๆนะ
ทรงลูกครับทรงลูก
ทั้งแม่ทั้งพ่อเพิ่นพันธุกรรมมาเข้ากันเป๊ะเลย
ครับเพราะว่าตอนซื้อมานี่น้องเพิ่นกับตัวดีคือกันแต่เพิ่นบ่ให้ครับ
เบิ่งเนี่ย
นี่ครับ หน้าทั้งดังคมดีอัตลักษณ์ชัดเจนหัวโหนกครับ เนี่ยหน้าหวานหน้าสวย
เบิ่งวิดีโอบ่คักทักมาขอภาพนิ่งผมถ่ายเก็บไปเบิ่งแล้วบ่ได้แต่งนะครับเอาไปส่งให้ครอบครัวเบิ่งนำกัน
ครับ
ตัดสินใจนำกันเทียบกับตัวผู้เฮาก็ได้
ครับ
มักนำกันโทรมาต่อรองยกคู่มีราคาพิเศษส่งฟรีภาคอีสานเก่าครับ
ครับ
สวยงามครับตัวต่อไปเลย เข้าให้ขวัญตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายครับ
หลักคือกันนะให้2 3 4เนี่ย
<laughs>
ตัวที่
ครับ
4ละเอียดไหมครับ
ตัวนี้ เป็นควาย สาวครับอายุ2 ปี
2 ปี
เป็นพ่อเพื่อนนี่เป็นลูกของ ปังแปดริ้ว ครับเป็นร้านของปังแปดริ้ว ตอนนี้สูงอยู่ที่137 38ครับ
2 ปี
ครับ
ฟันน้ำนมอยู่เนาะ
ฟันน้ำนมครับ
เอาไปเลี้ยงถาเขียวก็ได้นะครับผู้ใดบ่เฝ้าถาฟันร่วงก่อนจังผสมเอา
ตอนนี้เป็นซัดได้ครับมือนี้
แต่ว่ามันเกิดทุกมือนี่เนาะ
ครับ
ยิ่งเร็วยิ่งดี กะลองเบิ้งครับลองเบิ้งอยู่ที่ผู้เลี้ยงผู้พัฒนาต่อเลยครับแต่เห็นสมควรก็จัดเลย
ครับ
ได้ลูกเร็วขึ้นทุนไว้
ตอนนี้เป็นสัตว์ชัดเจน
ครับ
แต่ว่ายังบ่ผสมให้ ครับหรือว่า FC ท่านใด สิเอาอยากผสมครับ
ครับ
ผสมให้ก้อนยังส่งก็ได้ครับเพื่อง่ายต่อการที่จะไปเลี้ยงเรามันจับสัตว์บ่ได้นะ
ได้ ได้ครับมัน
อยู่นี่มีควายผู
หรือ
จับสัตว์
ใส่ควายผูได้ก็ได้หรืออยากใส่ควายผูเขาได้เนาะ
ได้ครับ
ใส่เจ้า
ใส่ดวงเพชรก็ได้
ดวงเพชรเขาก็ได้ลูกลุงเพชรนะครับ
ครับ
มีใบผสมให้พร้อมนะครับเฮ็ดไว้แล้ว
ครับ
ใบผสมมาตรฐานชัดเจน ขอฟังราคาก็ห้อยขวัญแบ่งเท่าไหร่ครับ
37,000 บาทครับ
37,000 ขึ้นแล้วมื้อนี้
ครับ เป็น
ผสมให้ได้เลยครับเอาว่าผสมตัวกับเจ้า ดวงเพชรได้เลย
ครับ
เป็นควายเผือกยักษ์ลูกลุงเพชรนะครับเอกสารใบ ผสมมีให้ครบนะครับ
ครับ
ถือว่าผสมให้ฟรีไปเลยเนาะได้ปะ
ได้ครับ
ราคานี่เนาะผสมให้ฟรีไปเลย
ได้ครับ
โทรเข้ามาคุยกันครับ หรือผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงถ้าฟันร่วงก้อนก็ได้ถ้าอายุเพิ่นก็ได้แต่ซุมื้อนี้ควายมันบ่แพงซื้อมาขายไปเร็วๆยิ่งดี
ครับ
ยิ่งได้ท้องไปผสมไปแล้วยิ่งดีนะครับ สูงเท่าไหร่ก็
137 38ครับ
มาทอกันหมดเลยควาย3ตัว <laughs> กับควายน้อยหมดนั่น
ครับเป็นควายที่มื้อนี้เป็นควายที่ ผิวพรรณดีงาม นะครับอันนี้บ่ได้ย่อง
สีผิวเพิ่นดอกแล้วขนออกเหลียงอุ้ยหุยหน่อยๆสวย
ครับ เดี๋ยวเบื้องหน้าตัวนี้ครับหน้าตาหน้าเขาตัวนี้สวย
ให้ท็อปเดินเลย มื่อนี้ขอชมเลยครับควายเฮาได้มา ชูมือพัฒนาการงามดีทุกตัวโอ้ถ่ายเต็มเปียเลย
ครับ ตัวนี้ก็ออกมาจากเปี่ยมชัยฟาร์มเพื่อน
ควายดีมีที่มาที่ไปชัดเจน
ครับผมเนี่ยครับเบื้องหน้าเขาเพิ่น งามครับเป็นควายหน้างามตัวหนึ่งเลยล่ะครับ
หนางาม
เนี่ยครับ
สวยงามเบิ้ง หัวโหนกนู้นกระบาลเปิดกว้างอัตลักษณ์ดี
ครับ
สวยงามเลย เอาให้ควันเขากล้องนะ นี่ครับ ให้ขวัญฝาก <coughs> บริการโปรโมชั่นการจัดส่งแล้วกับเบอร์โทรสถานที่ตั้งอีกทีหนึ่งครับ
ครับ โปรโมชั่นเขานี่เขาส่งให้ฟรีครับ ส่งให้ฟรีภาคอีสานนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นภาคอื่นนี่ก็คุยค่ารถหรือว่าออกซอยกัน
นี่
ก็ได้ครับ
แต่ส่งได้ทั่วไทยล่ะครับ
ส่งได้ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลยครับ
ครับแต่ว่าโปรโมชั่นเขาให้ส่งให้ภาคอีสาน นะครับสถานที่ตั้งกะ อยู่บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ เบอร์
เฟซบุ๊กเขา
Facebook นายขอไข่ครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับพิมพ์เข้าไปเลยสะดวกทางไลน์กับไลน์สะดวกทางเฟซกับเฟซนะครับ
ครับ
เบอร์โทรอย่างก่อน
093-443-2267 ครับ
GPS กับปากมาเลยครับอำเภอซำสูงมาฮอดตัวหมู่บ้านบ้านกันวันครับจอดตรงกลางแล้วก็โทรหา
ครับ
เดี๋ยวสิออกไปรับนะครับควายทุกตัวรับประกันว่า ตรงปกแน่นอนสวยกว่าในกล้องแน่นอนบ่มีการตกแต่งขยายส่วนสูงใดๆนะครับเป๊ะตามนี่แหละครับ
ครับผม
มาฮอดคอฮอดหม่องต่อได้หลายบาทมีราคายกให้พร้อมนะครับมื้อนี้สวยทุกตัวตากล้องก็ชมเลยครับกล้วยงามกล้วยพันธุกรรมดีทุกตัวที่ไปที่มาชัดเจนนะครับ
ครับ
ถ้าบ่สะดวกก็วิดีโอคอลก็ได้เนาะให้ขวัญเนาะ
ครับผมถ้าว่าจูใจกะวิดีโอคอเบิ้งครับเบิ้งชัดๆเบิ้งละเอียดละเอียดเบิ้งได้ทุกโตเลยครับ คอยตัดสินใจก็ได้
โอเคครับฝากพี่น้องเอาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณในท็อปกับให้ขวัญครับ
ครับขอบคุณครับ